สวัสดีครับไทยครับก็วันนี้ผมอยู่ที่ Stonegoat นะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พิเศษวันหนึ่งสำหรับผมเลยนะครับ แล้วก็เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าผมจะได้เจอกับนักกีฬาสองท่านจากประเทศญี่ปุ่นนะ ก็คือน้อง Ogata กับน้อง Sohta นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่านักปีนชาวไทยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากนะที่จะได้เจอกับนักกีฬานะครับ เพราะว่าวงการในไทยก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ได้เติบโตเท่าของต่างประเทศเนาะ แต่ว่าต้องขอบคุณยิม Stonegoat ด้วยนะครับที่เขาได้เชิญนักกีฬาทั้งสองท่านนี้มาเนาะทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสได้ลงคอร์สเรียนนะครับ ไปเป็น private course เนาะกับทาง น้องนักกีฬาทั้งสองท่านนี้นะครับ ก็วันนี้ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูได้บ้างนะครับ อาจจะพอมี footage ตอนเรียนให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจบคลาสแล้วเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ
ถ่ายก็ได้ ให้พี่ชายไปตัดเอง ไม่รู้จะปีนรูทไหน เขาให้ทำอะไร
อ่ะเนี่ยให้ปั้นดูโปรเจกต์
แล้วเราเลือกหรือยังว่าเอารูทไหน
นี่เอาแบบเอารูทเดียวกันตังเลย
เอารูทไหนคะ
ไม่รู้แต่มันยากมากเลยนะ
สีม่วงเหรอ
เออ มัน route ยากที่สุดในคอมเลยนะ
สู้ๆ
แต่ได้มือเดียว
แต่ไม่โดน
หล่อวะหล่อวะ หล่อวะ อะไรวะ I have to buy shampoo.
เฮ้ยอยู่แล้ว
Okay. Okay. That's your gift. Yeah. Yep. Ah, okay. And this, and then and what is and this one, and how do I call it?
ไม่ต้องให้คนปีนได้ก่อน เราปีนไม่ได้เลย
More like this.
Come on.
เชี่ยเกลียดมุกนี้ว่ะ เชี่ย เฮ้ยจบว่ะพี่ไทย พี่ไปไปไป come on come on yes oh so strong.
โอ้ โอ้ท็อปไกลมาก โอ้
เมื่อกี้มุกเหมือนหนูไหมพี่ไทย
มันจับไม่ได้ มันจับไม่อยู่ นี่เขา set special route set route เฉพาะให้เราเล่นนะ
ทางของคุณ พี่ไทยไป come on ไปพี่ไทย อ้าวแค่นี้เหรอ เฮ้ย ไปเลยเป็นเลเวล come on พี่ไทยโอ้ ออมแป๊บออมแป๊บไป พี่พอมันไปยังไงวะ
そうか、そっちも使っていいらしい。
มันยากอยู่นะตัวที่สองอ่ะ มันปืดแบบมันปืดออกเลยอ่ะ แต่ที่เจออ่ะที่ชอบแบบวิ่งขวา เขาวิ่งซ้ายแล้วแบบ
มันจับไม่อยู่
Next one, next one. เฮ้ยได้แล้ว
สำหรับวันนี้นะครับถือว่าเป็น session ที่สนุกมากนะ โดยรวมแล้วก็คือเขาให้เน้นปีน route ต่างๆนะครับ แล้วก็คอยดู move ให้เรา แล้วก็คอยบอกว่าควรทำยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ coordination เป็นหลักเนาะ เพราะว่าพวก route ที่เป็น physical ต่างๆเนี่ยก็เน้นการใช้ร่างกายของตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดเลยก็คงเป็นการที่ได้เจอนักกีฬาทั้งสองท่านนี้นะครับ